จุดพิกัดก็
มันน่าสิมีน้ำอยู่นะ
วังใหญ่ พุเตย วิเชียรบุรี สวนลุงยศ โอ้ สาเราอีหลีครับ มีทุกอย่างครับ มีทุกอย่างครับ สวนเกษตรพอเพียง ไรนาสวนผสม เพาะพันธุ์กัญชา รักษาสุขภาพ สวัสดีครับ ตำบลวังใหญ่ อำเภอวิเชียรบุรีครับ ดูมะม่วงครับ ดกมาก ถึงพื้นแล้ว สวนเกษตรพอเพียงครับ ดู ไปดอก โอ้ เห็ดเด็กสวยงามอีหลีครับ สวยงามจริง ผักขะแยงครับ โอ้ ผักขะแยง ดูฝรั่งกิมจูครับ หน่วยดกหลาย อันนี้น่าจะเป็นอ้อยสุพรรณ 50 มั้งนี่ นี่กินได้แล้วครับนี่ มะขามเทศ ฝรั่งกิมจูครับ ดกมาก สวยงามครับ นี่ฝรั่งกิมจูนะครับ ยังไม่แก่เต็มที่ กำลังสวยงาม ทำไม่ถึงปีนะครับเนี่ย ออกลูกดกมาก มะละกอก็เยอะแยะ เนี่ย ถึงพื้นเลยนี่ ลาดพื้นเลยนี่ โอ้ สวยงามอีหลีครับพี่น้อง มะละกอ ดกแฮงหลาย สวนไร่นาสวนผสม อันนี้สะเดาหวาน อินทผลัมมีทุกอย่าง อันนี้กะเพราควายนะ โอ้ ต่อ เห็ด คนขี้เหล้าเฮ็ดครับ คือหมายความว่า คนขี้เหล้าเฮ็ดนี่ คือในสวนนี่มีแต่กับแกล้มครับ บ่ได้เฮ็ดเพื่อว่ากินกับข้าวนะครับ เฮ็ดกินกับแกล้มครับ กินกับเหล้านะครับ มึงเอาไปยัง ต้นกล้วยก็ไม่ใช่ต้นกล้วยพันธุ์อะไรนะ ต้นกล้วยก็พันธุ์สีทองเหมือนกันนะ พันธุ์ดูไบก็มี ต้นกล้วยเรา สวยงามอีหลี
กรอกน้ำนะ
เป็นถามตายศ สวยงามจริง อินทผลัมเนาะ ในสวนนี่มีแต่กับแกล้มเท่านั้นแหละครับ ไม่มี ออกมานี่กับแกล้มทั้งนั้น โอ้ สวยงามดี
โอ้ บรรยากาศ
อันนี้เจ้าของสวนครับ สวัสดี FC ผมแหน่ สวัสดีครับ ไหว้คือ คันไหว้จังซี่กับผมไปยืนไหว้อยู่เทิงปลายไม้ไป
เฮ็ดแบบนักมวยเหรอ
ครับผม โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ ไอ้เสี่ยง โอกาสหน้าฟ้าใหม่อ้าย ผมสิมาหาเจ้าอยู่
นั่งครับ